เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้าและเอาไปเล่นกัน สวัสดีครับผมวันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับผมใช้คำว่าตอนพิเศษแล้วกันเนาะสำหรับซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้ากับจิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในเกม LuxOR Quest for the Afterlife เย้ คือตอนแรกอ่ะผมได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่า ผมอ่ะจะไม่จัดอันดับ แต่เพื่อนๆก็ยังทวงกันอยู่นะครับว่า พี่ยังไม่ได้จัดอันดับเลยนะแล้วพี่ปิดซีรีส์เลยเหรอ อ่ะ โอเคผมไปจัดอันดับมาให้แล้วนะครับผมสำหรับ เกมอาด่านของเกม Luxor นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าพอดีไฟล์ที่ผม ไอตัวเกมที่ผมเล่นในวันเนี้ยมัน เรียกว่ามันเป็น save file ที่พอดีผม save แล้วก็ผมเอาไปดำเนินการตัดคลิปอะไรเงี้ย ที่บ้าน แล้วก็พอกลับมาอัดอะไรอย่างเงี้ย คือพอดีผมเอาคลิปมาตัดที่ทำงานด้วย แล้วในช่วงที่อัดเนี่ยดัน เอาไฟล์ผิดอันมาดึงนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้ที่ผมไปเล่นในเบื้องหลังอ่ะไม่ได้สมบูรณ์นะครับผมคือความจริงอ่ะที่ผมเล่นอ่ะมันปลดผมปลดทุก map ปลดทั้ง map เลยนะฮะแล้วก็ปลดล็อกโหมด puzzle ด้วยแต่ว่า นั่นแหละไม่ได้เอาตัวที่สมบูรณ์มานะครับผม แล้วก็โหมด free play ความจริงอ่ะมันมีหลายด่านที่ปิดด้วยอีก2ด่าน Plaza of Stone แล้วก็ Midnight Building แต่ความจริงคือทุกด่านผมปลดหมดแล้วและผมก็ได้เตรียมข้อมูลมาหมดแล้วด้วยสำหรับ23 อันดับนะฮะคือต้องบอกงี้ก่อนบางด่านนะที่มันเป็นพวก City of อย่างเงี้ยมันจะมีด่านของมันอยู่แต่ว่า เพียงแค่ว่ามันเป็นด่านที่มันเข้าเมืองอ่ะแล้วลักษณะด่านมันเหมือนกันเดะเลยหรือบางด่านนะครับผมเนี่ยอย่างเนี้ย Exodus from Egypt กับ Seal of Sink เนี่ยมันคือด่านเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยน ฉากเฉยๆอ่ะ อะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็จะไม่มีผลต่อการ ตัดสินในกฎข้ออื่นเนาะทีนี้เดี๋ยวกฎของเราในการตัดสินมีอะไรบ้างนะฮะ ในการตัดสินของเราวันนี้ในซีรีส์เรามีนะผมใช้กฎอยู่5อย่างเพื่อให้มันพยายามเป็นมาตรฐานมากที่สุด อย่างแรกครับผมก็คือ ball capacity หรือความจุบอลเหมือนเดิมเลยก็คือ เราจะจัดว่าด่านไหนที่สามารถรองรับบอลได้เยอะที่สุดยิ่งรองรับได้เยอะก็จะยิ่งง่ายนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่เบียดเสียดอะไรกันอย่างเงี้ยนะ ก็คือถ้าเผื่อด่านไหนบอลเยอะ ก็อันดับความยากจะน้อยแต่ถ้าเผื่อบอลน้อยความยากก็จะเยอะตามระเบียบนะฮะ อันที่สองก็คือจุดอับของด่านหรือ unshootable นะครับผมแน่นอนว่ายิ่งมีจุดอับ ก็จะยิ่งยาก จุดอับในที่นี้ผมบอกก่อน หมายถึงจุดที่ บอลออกนอกด่าน บอลมุดไปใต้ดินอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าหากว่ามันเป็นบอลที่หลบอยู่หลังบอลอันอื่นอันนี้ผมจะไม่นับ เพราะว่ามันก็ยังสามารถยิงได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันมุดหรือมันออกนอกด่านอ่ะเรายิงไม่ได้เลย อันนี้ผมจะนับเป็นจุดอับนะครับผม ก็ด่านไหนที่มีจุดอับ เยอะก็จะยาก จุดอับน้อยก็จะง่าย ทีนี้ผมไม่ได้เทียบจำนวนบอล ผมเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เทียบกับ ความจุบอลทั้งด่านนะฮะ ก็คือเราจะเทียบว่าในด่านเนี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เรายิงไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็เทียบจากเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นแทน คือผมจะใช้เปอร์เซ็นต์อะในการตัดสินใจ ในการจัดอันดับอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้มันเหมือนกับว่าเป็นมาตรฐานจากความจุบอล อะไรอย่างเงี้ยนะ อันที่ 3 ก็คือจะเป็นเรื่องของ Item Efficiency ก็คือประสิทธิภาพการใช้ไอเทม โดยปกติแล้วทุกไอเทมเนี่ยมันก็จะมีผลในแต่ละด่านเนี่ยไม่ค่อยจะต่างกันหรอกก็คือไม่ค่อยมีผลต่อบอล แต่มี 2 ไอเทมที่จะมีผลก็คือ bomb กับ Lightning นะฮะเราก็จะดูว่า 2 อันเนี้ยในแต่ละด่านเนี่ยจุดที่มันสามารถทำลายได้เยอะที่สุดของ bomb กับของ Lightning เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ จากความจุบอลทั้งด่าน และเอามารวมกัน ด่านไหนที่มีประสิทธิภาพตรงนี้มากนะฮะก็จะได้คะแนน ได้ความยากน้อย แต่ถ้าด่านไหนที่ไอ้พวกระเบิดพวก Lightning เนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้เลย มันก็จะยากเนาะก็จะอยู่อันดับความยากสูงๆนะฮะอันนี้ อันที่ 4 ครับผมก็คือเรียกว่าเป็นไฟ final part ละกันอ่ะ ก็คือเป็นช่วงปลายทาง เป็นช่วงปลายทางของด่านว่าด่านไหนที่มีช่วงปลายในการยิงเยอะที่สุด ถ้าด่านไหนที่ยิงได้เยอะ ก็แสดงว่าด่านนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาในช่วงท้ายง่าย อันนี้ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเอามาจาก ผมไปถาม ChatGPT มาเรื่องการจัดอันดับความยากง่ายนะ ซึ่ง ChatGPT แนะนำตัวนี้มาด้วยนะฮะก็คือในช่วงท้ายเนี่ย ช่วงท้ายของด่านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะด่านไหนที่มีพื้นที่ยิงเยอะที่สุด ก็จะได้ความง่ายไปนะฮะแต่ถ้าด่านไหนที่มีน้อย ความยากก็จะ สูงนะฮะโอ้ยหาว <laughs> แย่มากเลยหาวตอนแนะนำอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่ 5 ครับผมก็คือความชอบส่วนตัวแน่อันนี้ด่านไหนผมชอบ แบบว่ามันเล่นง่ายก็จะความยากน้อย ถ้าด่านไหนที่มันเล่นยากก็จะความยากสูงไปเลยนะฮะ แล้วเราก็จะเอาทั้งหมดมารวมกัน ขยำขยำขยู้ขยี้ด่านไหนที่มีคะแนนรวม ความยากต่ำที่สุด ก็จะง่ายนะครับผมก็จะอยู่อันดับท้ายๆแต่ด่านไหนที่มีคะแนนรวมสูงที่สุด ก็จะอยู่อันดับต้นๆไปนะครับผม ประมาณนี้สำหรับการจัดอันดับในวันนี้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มการไล่อันดับกันเลยดีกว่า เพิ่มเติมนิดนึง แต่ละด่านผมจะแนะนำไม่เกิน1นาทีนะ เพื่อประหยัดเวลาด้วย ดังนั้นเราไปเริ่มการแนะนำด่านกันเลย อันดับที่ 13 Demon Rainy Dash และ Wonderball Oasis ในชุดแรกมาก็มี 3 ด่านเลยนะครับผมด่านนี้ความยากของมันนะครับผมอาจจะอยู่ตรงที่ว่า มัน ซ้อนกันค่อนข้างจะหลายหลายชั้นอยู่เนาะแต่ว่าด่านนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรยากนะครับผมมันแค่วนไปวนมาแล้วก็แค่ยิงยิงยิงแค่นั้นเองเอาจริงด่านนี้ไม่มีอะไรบอกมากเลยนะครับก็เรียกว่า เคลียร์ง่ายนะฮะน่าจะเป็นด่านที่เคลียร์ง่ายในชุดนี้เลยนะครับผมสรุปแค่นี้เลยละกันว่าด่านนี้ง่ายสุด 31 คะแนนกับ Demon Rainy Dash และ Wonderball Oasis อันดับที่ 22 Plaza of Stone ในด่านนี้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นด่านที่ผมเพิ่งได้ปลดล็อกในครั้งสุดท้ายมาเลยไม่ได้เล่นให้เพื่อนๆดูนะก็เอาเป็นว่าผมเอาคลิปที่ผมเล่นในเบื้องหลังเนี่ยเอามาใส่ละกันนะฮะแต่ว่าด่านนี้ผมบอกเลยว่ามันคือด่านที่มีความเรียบง่ายที่สุดแล้วคือมันแค่กลิ้งมาข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะก็แปลว่ามันก็จะสามารถเคลียร์ตรงปลายทางเนี่ยได้แบบเรื่อยๆไม่มีหยุดพักเลยนะฮะก็เคลียร์นั่นแหละ ง่ายๆด่านนี้แบบชิวๆนะ แต่ว่าด่านนี้อาจจะยากตรงที่ว่ามันมีความจุบอลน้อยหน่อยแล้วก็ตรงปลายทาง ไม่น่าเชื่อว่า ความจุบอลตรงปลายทางเนี่ยจะทำให้อันดับ ตกไปเยอะเหมือนกันนะคือถ้าผมคิดเป็นเรื่องจำนวนเนี่ยด่านเนี้ยอาจจะ คะแนนตกอยู่หลัก10เองมั้ง10 20แต่พอมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คะแนนเยอะนิดนึงนะแต่ก็ใช้กฎนี้แหละนะฮะด่านนี้บอกให้เลยว่าง่ายมากนะครับผมสำหรับ Plaza of Stone อันดับที่ 11 Yacht Turn ด่านนี้บอกเลยว่าเป็นด่านที่บริเวณปลายทางนั้นมีพื้นที่ยิงเยอะที่สุดในโลกใช้คำนี้ได้เลยว่าในโลกนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ตรงปลายทางเนี่ยคิดแทบจะเป็น1 ใน 4ของด่านเลยทีเดียวเพราะว่าพื้นที่เยอะขนาดนั้นก็เลยทำให้คะแนนเรียกว่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าความจุบอลน้อยนะด่านนี้แป๊บๆเนี่ยอาจจะเผลอเข้าปากไปเลยก็ได้นะฮะเข้าปากพีระมิด <laughs> ด่านนี้คะแนนรวมออกมาก็ยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะสูงกว่านี้แล้วแหละด่านนี้38คะแนนกับ Yacht Turn อันดับที่ 20 Stop Thief ด่านนี้ทุกอย่างง่ายหมดครับผมเพราะว่ามันเป็นด่านที่ลูกบอลเรียกว่ากระจุกจุกแน่นมากๆทำให้การระเบิดหรือ Lightning เนี่ยสามารถทำลายบอลได้เยอะที่สุดเรียกว่าเยอะที่สุดได้เลยนะครับผมเลยทำให้คะแนนตรงเนี้ยค่อนข้างจะน้อยแต่ประเด็นคือตรงปลายทางเนี่ยสิที่ลูกบอลมันมีพื้นที่ให้ยิงน้อยมากเพียงไม่กี่ลูกเท่านั้นเองนะครับผมคิดไปประมาณ 7% เรียกว่ายากเกือบสุดในตรงนี้นะฮะ ถ้าเผื่อไม่ติดเรื่องความยากตรงนี้นะบอกให้เลยว่าด่านเนี่ยคะแนนหลักหน่วยด้วยซ้ำไปอ่ะถือว่าน้อยมากๆเลย นะฮะแต่ว่าพอมาติดเรื่อง Final Part ปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้ คะแนนดีดเหมือนกันนะฮะ สำหรับ Stop Thief ตกมาอยู่อันดับที่ 20 ครับผม 40 คะแนน อันดับที่ 19 Lawrence of Arabia ด่านนี้เป็นด่านที่มีคะแนนความยากในเรื่องส่วนของ Final Part น้อยที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่1ใน 4 นิดๆของด่านเลยทีเดียวนะครับ ที่สามารถยิงเคลียร์ช่วงท้ายได้ทำให้ด่านเนี้ยง่ายในส่วนนี้ แต่สำหรับผมอ่ะมันยากตรงที่ว่ามันมีบอลที่มันซ้อนกันในแนวตั้ง นะฮะเสียดายนะไม่ได้เอาตัวนี้มาจัดอันดับด้วยไม่งั้นคะแนนด่านนี้หลุดแน่ๆเลย แต่อันนั้นผมก็ไม่รู้จะจัดยังไงแล้ว <laughs> บางด่านก็ตรงบางด่านก็เอียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ยิงง่ายยิงยากแตกต่างกันด้วยนะฮะและด่านนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่เรียกว่าคะแนนของไอเทมเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมาก เรียกว่า คะแนนรวมของ bomb กับ lightning อ่ะมันสามารถทำได้เกือบ 50% ของทั้งหมด ซึ่งถือว่าด่านนี้ค่อนข้างง่ายอยู่นะ ความจุของด่านนี้ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำให้คะแนนรวมๆออกมาอยู่กลางๆนี่ขนาดกลางแล้วนะยังอยู่แค่40 แต้มมึงเหรอ ไม่กลางครับด่านนี้ <laughs> ค่อนข้างง่ายนะฮะสำหรับ 43 คะแนนในด่าน Lawrence of Arabia อันดับที่ 19 จ้า อันดับที่ 18 Shoot and Puzzle ด่านนี้ไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่นะครับผมถึงให้คะแนนเรื่องของ Self Difficulty อยู่ที่ 4 แต้มทั้งที่ด่านนี้มันก็วนไปวนมาก็ถือว่ายากอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ก็อาจจะเพราะว่ามันอาจจะเคลียร์ง่ายในบางจุดผมก็ได้ให้อย่างนั้น แล้วก็ด่านนี้เหมือนที่มันจะกระจุกได้ง่ายทำให้น่าจะใช้ไอเทมได้ดี แต่ความเป็นจริงแล้วด่านนี้เรื่องไอเทมเนี่ยเรียกว่าคะแนนค่อนข้างสูงอยู่นะ ถือว่ายากระดับหนึ่งเลย แต่ว่าคะแนนส่วนอื่นๆก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็รวมๆกันแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ ไม่ใช่ ด่านนี้นะครับผม Shoot and Puzzle 45 คะแนนกับอันดับ 18 ครับ อันดับที่ 17 Athens at Them และ Starry Night ด่านนี้เป็นด่านที่เรียกว่ามีความหลังสำหรับผมระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า Scarab ด่านของ Scarab อะที่มันมาเป็นชุดๆอะเยอะๆในด่านนี้ ซึ่งมันรู้สึกให้ความแปลกใหม่ดีนะฮะ ด่านนี้ผมมองว่ามันง่ายเพราะว่ามันไม่ค่อยจะซ้อนทับอะไรกันเลยอะมันก็ไหลมาเรื่อยๆเหมือนกับ ด่านแรกๆอะนะ แล้วก็มีจุดซ้อนทับกันบ้าง คะแนนส่วนอื่นๆไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมก็เรียกว่าอยู่อันดับต้นๆ ก็เลยทำให้รวมกันแล้วคะแนนออกมายังถือว่าไม่สูงมากสำหรับ Athens at Them และ Starry Night 50 คะแนนอันดับที่ 17 ครับผม อันดับที่ 16 I Wolf Will สำหรับด่านนี้นะครับผมในใจผมมีความหงุดหงิดในฉากสีแดงๆด้านหลังทำให้ผมนึกถึงความเป็นจีน ผมไม่ค่อยชอบความเป็นจีนเท่าไหร่ในส่วนตัวนะ แต่ว่าด่านนี้ความจุบอลค่อนข้างน้อยนะฮะ เรียกว่าคะแนนส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ยิงพลาดยิงไม่ได้นะครับผมจุดอับเนี่ยหรือประสิทธิภาพไอเทมหรือ Final Pass เนี่ยเลยมีค่าสูงตามไปด้วย ก็เลยทำให้เรียกว่ามีคะแนนที่ค่อนข้างจะดี ติดที่ความจุบอลน้อยแค่นั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับด่าน I Wolf Will อันดับ 16 51 คะแนนครับ อันดับที่ 15 Port of Ball ด่านนี้ตีคู่มากับด่านที่แล้วครับผมความจุบอลแตกต่างกันแค่ลูกเดียวทำให้อันดับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ทำให้พวกคะแนน item Efficiency หรือ Final Pass หรือ Unshootable ก็เลยทำให้มีคะแนนต่ำลงตามไปด้วยเพราะว่าตัวหารน้อย ดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาจจะดีก็ได้นะ แต่ว่าด่านนี้ผมให้คะแนนความยากส่วนตัวค่อนข้างสูงตรงที่ว่ามันเส้นทางมันทับไปทับมาเนาะมันก็เลยทำให้มันยากนิดนึง เรียกว่าคะแนนด่านนี้ ยังไม่สูงมากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับด่านที่แล้ว ด่านที่แล้ว 51 ด่านนี้ 52 ต่างกันอยู่แต้มเดียวเอง ไปดูดีกว่าว่าด่านต่อไปมันจะบวกอีกสักแต้มหนึ่งแม้เป็น 53 แต้มนะครับผม ยังไงก็ตามอันดับ 15 Port of Ball 52 คะแนนครับ อันดับที่ 14 Roll the Red Carpet ด่านนี้ก็เริ่มเป็นอีกด่านหนึ่งและที่เข้าสู่ระดับความยากในขั้นเรียกว่า top 15 นะครับผม ด่านเนี้ยเอาจริงๆ องค์ประกอบรวมๆเนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดอับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเริ่มเยอะ ความจุมันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ด้วย แถมช่วงยิงช่วงท้ายก็ยังน้อยอีกต่างหากนะฮะ แถมด่านเนี้ยผมยังมองว่าความยากของมันก็ระดับหนึ่งเลยนะ ก็เลยทำให้คะแนนออกมาเนี่ยอยู่กลางๆทั้งหมดเลยนะครับผมนอกจากว่าการระเบิดไอเทม เรียกว่ามันมีจุดที่ยิง lightning ได้เยอะ แล้วก็บอลก็ค่อนข้างกระจุกกันทำให้ระเบิดเนี่ยแรงด้วย คะแนนรวมออกมาก็เลยทำให้รวมอยู่ที่ครึ่งร้อยครับผม 53 แต้มสำหรับอันดับที่ 14 Roll the Red Carpet อันดับที่ 13 Game of Scarab และ Scarabean Knight ด่านนี้เป็นด่านที่มีความจุบอลสูงมากเนื่องจากเป็นด่าน 2 เส้นทาง และแน่นอนว่ามันทำให้ไอเทมเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้ดี แต่ประเด็นใหญ่ก็คือ Final Part เนี่ยแหละครับผมมันมีอยู่ 2 ฝั่งใช่ไหมฝั่งล่างอ่ะ ความยาวค่อนข้างเยอะ แต่ฝั่งบนมันยิงไม่ได้เลย ความจริงด่านนี้อาจจะต้องยากกว่านี้ด้วย ผมก็เลยจัด Self Difficulty ยัดให้เลยครับผมเป็นเกือบท้ายสุด อันดับที่ 20 ด้วย และด่านเนี้ยเป็นด่านที่มีจุดที่มุดใต้ดินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่พอดีบอลในด่านมันเยอะเนาะเลยทำให้อัตราส่วนไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ พอเรารวมกันแล้วนะครับ ด่านนี้ก็เลยถัดจากด่านเมื่อกี้เลยนะฮะ ด่านที่แล้ว 53 ด่านนี้ 54 แต้ม กับอันดับ 13 Game of Scarab และ Scarabean Knight ครับ อันดับที่ 12 Portal to the East ด่านนี้จะบอกว่าง่ายก็ไม่ได้ จะบอกว่ายากก็ไม่เชิง พอดีคะแนนจัดอันดับที่ผมจัดมาได้อะมันอยู่ที่ระดับความง่ายก็จริงนะ อยู่อันดับ 6 อันดับ 7 อันดับ 8 แต่ประเด็นคือมันเป็นช่วงท้ายของความง่ายไง เลยทำให้คะแนนอันนี้ออกมาสูงซะงั้นไม่ว่าจะเป็นความจุบอลที่ค่อนข้างจะต่ำหรือความยากส่วนตัวที่ผมให้ค่อนข้างจะสูง ก็เลยทำให้ด่านนี้คะแนนออกมาเรียกว่าก็ระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ ด่านนี้เป็นช่วงด่านท้ายๆนะ ผมจำได้ว่าผมเล่นด่านเนี้ยใน ส่วนสุดท้ายเลยหรือมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด และความยากของมันน่าจะอยู่ตรงที่แกนแนวตั้งนะครับผมแกนแนวตั้งก็มีเยอะอยู่นะ แต่ไอจุดแกนแนวตั้งนี่แหละทำให้ Lightning มีประสิทธิภาพสูงนะฮะ และมันประกบคู่ 2 ฝั่งด้วย ก็เลยทำให้คะแนนออกมาไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปนะครับผมสำหรับอันดับ 12 Portal to the East ใน 55 คะแนน อันดับที่ 11 Secret Temple ไม่น่าเชื่อว่าความยากไม่ใช่กว่าด่านอื่นแล้ว แต่นี้ออกมาค่อนข้างยากเลยทีเดียวสำหรับด่านนี้นะครับผมความจุบอลค่อนข้างเยอะ แต่จุดอับเยอะกว่า เพราะว่ามันมีจุดที่ออกนอกด่านในพื้นที่ที่ผมคำนวณได้นะ 23 ลูกจาก 120 ลูก มันเลยทำให้คะแนนเนี่ยออกมาค่อนข้างโดดเลย แล้วก็ด่านนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเส้นทางเนี่ยมันขยายออกไปนอกจอ เลยทำให้ทั้ง Lightning และ Bomb เนี่ยมีประสิทธิภาพต่อพวกเนี้ย ค่อนข้างน้อย คะแนนก็เลยเรียกว่า ไอเทมเนี่ยมีผลน้อยมากนะครับผมก็เลยทำให้จัดว่ายากเลยแหละ คะแนนโดดจากด่านที่แล้วมากครับผมเกือบเกือบ10 แต้มนะฮะสำหรับ Secret Temple 65 คะแนน อันดับที่ 11 จ้า เข้าสู่top 10 กันแล้วนะครับผม แต่ว่าในอันดับ 10 กับอันดับ 9 ไม่มีนะครับผม เพราะว่าเป็นอันดับ 8 ร่วมถึง 3 ด่านด้วยกัน อันดับ 8 ร่วมด่านแรกครับผม Snowmore Treasure และ Swiftly Hidden Stone ด่านที่ 2 Don't Fret และชุดด่านที่ 3 Mystical Court เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละด่านนะครับผมสำหรับ Snowmore Treasure และ Swiftly Hidden Stone ด่านนี้ความยากเนี่ยมันถูกจัดเฉลี่ยกัน มันมีความยากตรงที่ Final Part เนี่ยแหละที่คิดเป็น 10%ของด่านนะครับผมค่อนข้างจะน้อย แต่ความจริงก็ไม่ได้น้อยเท่าไหร่หรอก รวมกับความจุจุดอับ จุดยิงไอเทมและความยากส่วนตัวนะครับผมด่านนี้เฉลี่ยกันออกมาอยู่ที่ 66 คะแนนก็ไม่น่าเชื่อว่าตกอันดับนี้แล้วนะสำหรับด่านต่อมา Don't Fret ด่านนี้ก็มีความน่ายุ่งเหยิงในที่มันวนไปวนมา แล้วก็สำหรับ Don't Fret นะครับผม จุดที่ทำระเบิดเนี่ยมันจะโดนแค่ 2 เส้นโดยส่วนใหญ่นะครับผมไม่ค่อยจะโดน 3 เส้น และ Lightning ด้วยความที่ด่านมันเป็นแนวนอนทำให้ Lightning นี่ มีผลน้อยมาก ๆ เลยนะครับผม Item Efficiency ก็เลยมีผลค่อนข้างจะต่ำแต่ก็โดนพวก Ball Capacity เนี่ยช่วยดึงเอาไว้นะครับผมทำให้คะแนนยังไม่สูงเกินไป 66 คะแนนเหมือนกัน แล้วก็สำหรับด่าน Mystical Court นะครับผมด่านนี้เป็นด่านที่มีจุดอับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุด เพราะว่าในด่านเนี้ยมันมีจุดอับที่บอลออกไปนอกด่านนะครับผมรวมทั้งหมด 35 ลูกจาก 142 ลูก โอ้โห เทียบเป็นประมาณ 1 ใน 4 ของด่านนะครับผมด่านนี้เรียกว่าออกนอกเขตไปเยอะเลย มันก็เลยทำให้ยากนะครับ แล้วก็บอลมันเป็นเส้นเนาะแยกทางกันอ่ะ ก็เลยทำให้พวกระเบิด Lightning เนี่ยทำอะไรด่านนี้น้อยที่สุด แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับด้วยความที่บอลมันออกไปข้างนอกเยอะ เลยทำให้ด่านเนี่ยอยู่แน่นชิดติดแฝงกันที่สุดแล้ว ก็เลยทำให้คะแนน ball capacity เนี่ยต่ำที่สุด เรียกว่าบอลเยอะที่สุดในกลุ่มด่านทั้งหมดเลยละกันอ่ะ รวมๆทั้งหมดแล้วนะครับผมคะแนนของทั้ง 3 ด่านนี้เลยตกอยู่ที่ 66 คะแนนสำหรับด่าน Snow More Treasure Swiftly Hidden Stone Don't Fret แล้วก็ Mystical Court นะครับผม ไปกันต่อที่อันดับ 7 เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอันดับ 7 สุลต่านบานตี้ ด่านนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งในด่านที่มันมีพื้นหลังแดงๆเนี่ยผมเริ่มหงุดหงิดมาแล้ว ตั้งแต่ไอ้ด่านที่มันเป็นวงกลมก่อนหน้านี้ แล้วก็พวกด่านปูพรมต่างๆ เนี่ย มันแดงเยอะจังเลย ด่านนี้นะครับผมมีความจุบอลเกือบจะน้อยสุดสำหรับ 22 คะแนนนะครับผมเรียกว่าอันดับรองสุดท้ายเลยนะฮะ แต่ว่าคะแนนความยากส่วนตัวก็กลางๆแล้วแหละอ่ะ จุดอับก็ระดับหนึ่งแต่ว่าด่านนี้มีจุดที่ยิงพวกระเบิดและ lightning เนี่ยความจริงต้องบอกว่า lightning อ่ะได้เยอะ ส่วนระเบิดก็พอๆกับด่านอื่นนะครับผมพอรวมกันแล้วก็เลยทำให้คะแนนค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ Final Part ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะรวมๆกันก็อันดับกลางๆ ค่อนไปทางสูงนะครับผมสำหรับ 70 คะแนนในสุลต่านบันตี้อันดับที่ 7 นะครับผม แล้ว 6 ด่านมีอยู่ 1 ด่านเท่านั้นที่จะรอดพ้นจาก top five และด่านนั้นก็คือ อันดับที่ 6 Wave It to Me และ Midnight Waving ด่านนี้นะครับผมเป็นด่านที่มีความหนาแน่นของลูกบอลเยอะเยอะที่สุดนะครับผมเลยทำให้การระเบิดหรือ lightning เนี่ยมีประสิทธิภาพแบบโคตรๆเรียกว่าเกินครึ่งหนึ่งของด่านอ่ะเทียบเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นกันได้เลยนะฮะแต่ความยากของมันอยู่ตรงที่ว่ามันพันกันเยอะเกินไปครับผมเลยทำให้เกิดจุดอับเยอะ และผมก็เกลียดด่านแบบนี้ด้วยมันก็เลยทำให้เรียกว่า ให้ความยากสูง และสังเกตตรงปลายทางครับผม พื้นที่บอลมันน้อยมากมากที่สุด <laughs> เลยทำให้ด่านนี้โดนความยากไป 2 ส่วนเลยทีเดียวนะครับผมทั้ง Final Part เอ่ยความยากส่วนตัวเอ่ยเมื่อรวมกับส่วนอื่นแล้วได้ทำให้ด่านนี้คะแนนตกอยู่ที่ 71 คะแนนนะครับผมยากมากสำหรับ Wave It to Me และ Midnight Weaving ไปดู top 5 กันได้เลย อีก 5 ด่านในดวงใจของเพื่อนๆได้ออกแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไปดูอันดับ 5 กันเลยดีกว่า และอันดับ 5 Exodus from Egypt และ Seal of Sing ไม่น่าเชื่อครับผมด่านเรือพายด่านนี้จะมีพื้นที่จุบอลน้อยที่สุด 77 ลูกเท่านั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะน้อยได้อะไรขนาดนั้นแต่ยังมีพื้นที่ที่บอลออกนอกด่านอีก โอ้โห เรียกว่าจุคะแนนกันเต็มที่เลย และยังมีความยากที่ผมให้มองว่ามันค่อนข้างยากด้วยนะ แต่ว่าด่านนี้โชคดีตรงที่ว่ามันมีจุดที่ยิงระเบิด หรือ lightning เนี่ยค่อนข้างจะดี ทำให้คะแนนไม่สูงมาก และช่วงท้ายนะครับผมโอ้โหพื้นที่บอลเนี่ยแบบยิงกันจุใจเลย เรียกว่าเยอะนะครับผม แต่ก็ด้วยความที่คะแนนส่วนอื่นมันก็ ยากแล้วอะนะ ก็เลยทำให้ติด top five ไปเลยครับผมสำหรับ Exodus from Egypt และ Seal of Sing 73 คะแนนอันดับ 5 จ้า อันดับที่ 4 Note of Cliff ด่านนี้ปัญหาใหญ่คือมันซ้อนทับกันแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ไกลนะฮะ จุดอับด่านนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช่วงยิงช่วงท้ายเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยนะฮะ อีกอย่างคือด่านเนี้ยมีความเป็นเส้นตรงที่ไม่ได้แบบมาตัดกันบ่อยๆอ่ะ จุดระเบิดก็เลยจะยากนิดนึง แต่ว่าด่านนี้ความจุบอลเยอะก็เลยทำให้คะแนนเรื่องของ ball capacity เนี่ยค่อนข้างน้อย แต่ว่าส่วนอื่นมันก็เยอะกว่านะครับผมก็ฉุดรั้งขึ้นไปเลยนะครับผม ด่านนี้อันดับ 4 Note of Cliff 77 คะแนนครับ ก่อนจะบอกอันดับ 3 ผมขอบอกเลยว่าใน 3 ด่านเนี้ย 2 ด่านคะแนนเท่ากัน ซึ่งคะแนนที่เท่ากันคืออันดับ 2 ร่วม นั่นแปลว่าด่านที่ผมไม่ได้พูดต่อไปนี้จะเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่ง 2 ด่านนั้นได้แก่ อันดับที่ 2 ร่วม Eastern Shore และ Mountain Repose ถ้าเทียบความยากแล้ว 2 ด่านนี้ได้รับเกรด4ไปเลยนะครับผม เนื่องจากว่าความยากของมันเนี่ย ผมให้คะแนนความยากของ Eastern Shore ในความยากส่วนตัวเนี่ยเรียกว่ายากเกือบสุดนะครับผม ยากยากจริงๆ เพราะว่ามันมุดเยอะมาก มุดแล้วมุดอีกโผล่อีกแป๊บหนึ่งก็โผล่มาบางทีก็มุดไปยิงไปยิงมาก็หลุดไปโดนตัวอื่นกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เลยแบบทำให้ด่านเนี้ยค่อนข้างหงุดหงิด แต่ยังไม่ยากสุดเท่าอีกด่านอันดับหนึ่งผมบอกให้เลยด่านอันดับหนึ่งยากกว่านี้เยอะนะฮะ แล้วก็ด่านของ Eastern Shore เนี่ยความจุมันค่อนข้างน้อย จุดอับก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยทำให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับผม 80 คะแนนกับ Eastern Shore เช่นเดียวกันกับด่าน Mountain Repose ครับผม ด่านนี้ความยากคือจุดอับเยอะมาก ด่านนี้ด่านที่จุดอับเยอะที่สุดแล้ว เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะว่าจุดอับรวมๆกันเนี่ย 24 จุดจาก 104 นะฮะคะแนนออกมาก็เลยเกือบเกือบ30%นะ และมากไปกว่านั้นก็คือคะแนนอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่าเยอะนะฮะก็มันยากนั่นแหละมันก็เลยเยอะนะครับผม สำหรับ 2 อันดับนะครับผม ด่าน Eastern Shore และ Mountain Repose อันดับที่ 1 ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีปัญหาเดียวกันหรือเปล่า แต่อันดับ 1 ต้องเป็นด่านนี้เท่านั้นนะครับ อันดับที่ 1 The Vizier Courtyard ด่านนี้ใครบอกว่าไม่ยากสุดผมตบ <laughs> ด่านนี้ผมให้คะแนนความยากนะครับผมเรียกว่า ตกเขตแดงอ่ะ เขตแดงคือ top five ของความยากนะครับผม 4 อันจาก 5 อัน ถ้าไม่ติดว่าด่านนี้จุบอลได้เยอะนะ ด่านนี้จะโหดร้ายและทารุณไร้น้ำจิตน้ำใจอย่างมาก ด่านนี้อ่ะเรื่องความจุบอลมันเยอะก็จริงนะฮะ จุดอับด่านนี้อยู่อันดับ 3 ที่เยอะที่สุดนะครับผมเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ แถมด่านนี้ประสิทธิภาพการยิงไอเทมเนี่ย ผมพยายามหาจุดที่ดีที่สุดในการระเบิดและ lightning ให้แล้ว ไม่เป็นผลครับผม คะแนนออกมาค่อนข้างน้อยและน้อยมากๆด้วย มันแปลก มันน่าแปลกใจตรงที่ว่ามันความใจเยอะไง ประเด็นคือจุดที่มัน เข้าไม่ถึงอ่ะ แบบพอเวลาที่ผมนับคะแนนอ่ะ ผมจะนับเฉพาะที่ผมเห็น ซึ่งไอ้จุดที่มันหายไปในพวกออกนอกด่านหรือมุดอย่างเงี้ย มันไม่เห็นไง มันเลยนับไม่ได้นะฮะ ก็เลยทำให้ด่านเนี่ยคะแนนของ Item Efficiency เนี่ยโดนไปเยอะเลย แถมช่วงท้ายนะครับผมเมื่อเทียบกับความจุบอลเนี่ย น้อยมากๆนะฮะ และอย่างด่านนี้ผมเคยมีปัญหากับบอลบ่อยที่สุด ตรงที่ว่า พอบอลมันเข้ามุดลงไปอ่ะ แล้วมันออกมา มันทำให้ผมยิงพลาดบ่อยที่สุด และหงุดหงิดที่สุด แล้วมันทำให้บอลเนี่ย ถึงปลายทาง หลายครั้งที่สุดด้วยมั้งผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ด่านนี้ผมก็เลยจัดอันดับให้มันอยู่อันดับที่ 1 ไปเลยครับผมสำหรับ The Vizier Courtyard 88 คะแนน เป็นยังไงบ้างครับแต่ละด่านสุดยอดเลยใช่ไหม เอาจริงผมก็ไม่น่าเชื่อว่า รอบเนี้ย คือแค่ด่านแรกอะความชอบอะผมว่าผมมันง่ายสำหรับผมมันง่าย แต่คะแนนมันโดดเฉยเลยนะฮะคะแนนรอบนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 30ถึง90 นะ ก็ ไล่ง่ายๆ ยากๆแตกต่างกันไป แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มัน ทำให้รู้สึกว่ามันเยอะตรงที่ว่าแต่ละด่านอะ ที่มันลักษณะด่านเหมือนกันอะมันมี 2-3 part เลย ในแต่ละด่านนะความจริงแต่ละด่านมันจะมีพวก city เยอะมาก แต่ว่าบางด่านมันก็คล้ายกันแบบ ก็ต้องยอมรับในตรงนี้แหละอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม LuxOR Quest for the Afterlife ในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้นะสัปดาห์ผมคำนวณเวลาเล่นๆว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องจัดอันดับของเกม Zuma Revenge อีกเนี่ย70 ด่านโอ้โห นั่นมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ แต่ก็เพื่อนๆเนาะเราก็ต้องทำนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันในวันนี้นะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของเกม LuxOR Quest for the Afterlife ในซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้ากับ channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในวันนี้นะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็ยังแปะลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะ ก็ยังกดไปดาวน์โหลดกันได้เหมือนเดิมนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการติดตามและให้กำลังใจ channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในการทำคลิป และเล่นเกมถัดๆไปกันด้วยนะครับผม โอเค วันนี้เดี๋ยวเราต้องจากลากันแล้ว เดี๋ยวเราก็ยังจะไปเจอ Zuma Revenge กันต่อ แล้วก็จบ Zuma Revenge ก็มีอีก 2 เกม อันนี้ผมบอกกันนะ มีอีก 2 เกมรอคอย แล้วผมจะพยายามหา Luxor ภาคต่อไปให้เร็วที่สุด จะได้เอามาเล่นกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไป บ๊ายบาย